ทำแต่ก้อยเบสทำแต่ก้อยเบส
มาดู
แต่ไม่บานดิเต้ไอ้เต้ทำแต่ไม่บาน
I love you
สัตว์เกย์ใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ใคร
เยเต้เยเต้เยเต้
ย้อน
พอแล้วไม่เอาไม่เอาเพลง
โอ้ยปวดเยี่ยว เฮ้ยใครไปเยี่ยวเพื่อนหน่อยเบสเบส
โอ้
เบสพาไปหน่อย
ข้างต้นไม้ไอ้สัตว์
ไอ้ท้าตามมึงแล้ว
เอาเร็วเฮ้ยวัดใช้แหวนคอไม่เป็นไรใช่ไหมคอเต็มที่ที่เต็มเกง
นี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่
เหี้ยเตชีสัตว์
ไอ้เหี้ย
เต้เป็นอะไรมากปะเนี่ยฮะ
ไม่มองและไม่ฟัง แล้วก็
ไอ้นั่นเป็นอะไรบ้าง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เบสกูไม่เมาอ่ะโด
ได้โปรดดูหน้าเขา
หน้ามันไม่เมาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือป่าวะ เย็นแม่เหลืออีก2 ขวด
ขวด2 ขวด2 ขวดกินได้ทั้งขวด2 ขวด2 ขวด2 ขวดจะก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คนที่ไม่มีค่า
เฮ้ยมึงส่องอะไรของมึงเนี่ยเบส
เปิดเบียร์ไม่ให้เปิดบุหรี่กู
เฮ้ยป๋องเบียร์ไปไหนวะ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
เปิดเองเปิดเอง
ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหา
ทัดเต็มเบิร์ม
โอเพน
วันนี้เป็นไงเป็นกันเธอรักเธอ
ลบลบลบ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง ว่าเรื่องจริงหรือฉัน
รถได้แชมป์มาเนี่ยไอ้เหี้ย
พอสนใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
โอ้ยพ่อ
ไอ้เหี้ยเต้ ไอ้เหี้ยเต้
ไม่เมาเต้บอกเต้บอกว่าเต้ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมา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 
ดูดิ
ไม่เมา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  ไม่เมาเลยไอ้เหี้ย
ไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เอาดอกปัดเลย
ยี่เบสมึงส่องอะไรของมึงวะ
ไหวอะเปล่าเนี่ยไหวอะเปล่าเนี่ย
ทัดขอสเต็ปเทสเต็ปไอ้วัดขอสเต็ปวัดดิ
ไอ้นี่ก็เมาก็เมาก็เมามึงอะไม่ดื่มเลยสัตว์
สัตว์ แม่ง
เบียร์เย็นเชียบมาพร้อมกับความเย็นเจียบ เพื่อให้เธอเสียบเสียบไปก่อนหนึ่งดอก
เฮ้ยโดดโดดโดดเดิม
ไงกวีกู
โอ้ยเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มวัดไปเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
กูหนักเต็มนั่งเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็เมาไอ้เหี้ยนั่นก็เมาไอ้เหี้ยนี่ก็เมาไอ้สัตว์เนี่ยก็เมา
ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าเนี่ย
นั่นคือครึ่งชีวิต
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
โอ้เบส
หัวใจ
กินไปยังอ่ะ
กินแล้ว
ใช่เหรอ
บ่อยด้วย
อย่าลงเฟซนะกูขอร้อง
ไปนั่ง
ไม่เอา
ซิดดาวเดี๋ยวกูลินให้กับปากไอ้เต้
โอ้ยโห
เล่นมาเล่นมา
เหี้ยอะไร
เล่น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 
เดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวหมด
ก็เป็นรัก
เลอ
ที่
เลอรัก
ไม่มีคำบรรยาย
ทำแย่แหะของแย่อะไรเนี่ย
เหลือเกิน
ทำไมเบียร์มันหวานจังวะ
หวานดูจะมาปะเนี่ยกินเบียร์หวานเนี่ยดูจะมา
เหี้ยเท้าวิ่งคนเหี้ยเลย
โยนคนเราเลยจริง
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอ
ไอ้เหี้ยทัดไม่ไหวแล้ว
มาแสนนานและสุดท้าย
แย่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 
ไหวหรือเปล่าเนี่ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุย
ต่อได้
คุยกันอีก15 ปีอะไรก็ได้
เฮ้ยข้างในเหลืออีกขวดวะ
อยู่กับพวกกูก่อน
แค่สองขวดว่ะเต้
เฮ้ยอะไรยา
ทุ
กคน
คือคอนเซ็ปต์เราวันเนี้ย คือรอเรารอแสงธรรมชาติมา
ใช้เวลากับส้มชีวิต
เฮ้ยทำไมขวดเปิดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไม
ไฟมันล็อกอยู่
เปิดไงวะ
โอ้ไม่ได้ว่ะจัสตินบีเบอร์
เหี้ยเลยไอ้เรื่องเขาเด็กไฟฟ้ามาไงเนี่ย
หัวใจ
ควาย ปิดไงวะ โอ้ย
ชอบมากเลย
Baby, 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 no.
พอพอพอเดี๋ยวหาว่ากูชอบเกินอีก
น้ำเปล่าอยู่กับใครวะ น้ำเปล่าอยู่กับใครวะ
ยังไม่ครึ่งชีวิตกันอีกอ่ะ
เปล่ากูวางแล้วให้แล้วนะ
หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เตะกูเตะไปนู่นแล้วน้ำเปล่าอ่ะ
อยู่นี่
เตะกระเด็นไปแล้ว
เต้โชว์เพลงในเพื่อนบ้าน
And the
แต่มันไม่ใช่หรอมันเหลือหมด
Step up the floor
เหลือแค่2 ขวดเองว่ะขวัญ ไอ้ขวัญมันไม่ใช่สไตล์มึงใช่ปะ
ว่ะที่ถึงเพื่อนบาร์แล้วว่ะ
เหลือแค่2 ขวดเองอ่ะ
เฮ้ยจัดมาดิ
จัดไปดิเต็มที่ไปเลยเพื่อน
ชอบเลยเนาะ
กูต้องลองแสง
ทีนี้ดีกว่า
แม่กูจะพุ่งอยู่แล้วสัตว์
กูต้องลองแสงอาทิตย์จากเมโสโปเตเมียมา
อย่าลอยน้องลอยหน้า
ร้อยละเล็บสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยด่า
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยด่า
แม่โคตรชอบร้องเพลงนี้ค่ะ
ยังเหรอ
ใจที่สมไม่อยากใจ
ก็เป็นสาวเรียน
วิทยาลัยและใจพี่ใส
มึงแฉนะมึงไม่กินอ่ะมึงแฉได้เว้ยแต่มึงต้องกิน
โอเคจัดมา
ดื่ม
เคยชมว่านางหน้าแลก็เป็น
มันเปลืองพอเยอะแยะแล้ว
สัตว์
ไม่มีตังค์
เนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะบอกว่า
ป้ามีจีบสาวพานี่
เข้าเหี้ยอะไร
เหี้ย
ต้อง
ฉันแล้วไปก่อน
ลืม
ได้ทำเปล่า
เออลืมไปก่อนลืมไปก่อน ลืมมึงไปก่อนลืมไปเลยลืมมึงไปเลย
รักเราแต่ ขอลองจะขอลองดูใหม่ทำไมมึงบอกเขาลืมแล้วมึงเพลงมากอ่ะ
เหี้ย สัตว์
ไฟเออไฟเออแต่กระดังบ้าตี
เลื้อนเหี้ยบุตรเบส
ไฟเออไฟเออมันป้าตี
ตัวเธอนั้นรับเป็นไฟ
ไฟเออไฟเออ
ตอนนี้จะมีอีกไหม
ไฟเออไฟเออ
แค่ได้ยินก็ร้อนละลายไปกันได้สัมผัส อ้าว
ร้องไง
ไว้ก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไป เล่นกันไว้ก่อนไฟมันอันตรายเล่นกันไว้ก่อน
โอ้ยแขน
ไว้นานแสนนาน
เพลงอะไรวะ
นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก
เดี๋ยวก่อนหยุดแค่ท่อนนี้เว้ย หยุดก่อน ไอ้ทักไปอ้วกมา
กูไม่ได้ไปอ้วกกูไปเยี่ยวมา ไปล้างตีนมา
ไอ้พรุ่งนี้ถ้าเกิดเล่นทะเลเดี๋ยวกูจะทำทั้งตัวเลย
ช็อตช็อต
ไอ้เพลงนี้ดีกว่า
ช็อตช็อต
เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม
สวยงามตรงไหนอ่ะเฮ้ย
วันนี้เป็นวัน ของเรา
เต้มันต้องถึงว่าขาดมาถึงแล้ว
วันนี้ไม่เคย
อย่ามาแล้วมาแล้วลากูได้ไหม วันนี้กูจะไม่
เธอบอกว่าวัน
แม่งไม่ใช่สไตล์เหรอเต้แม่งต้องเมาทุกคนว่ะแม่งต้องถึงจริง
ใครเมาไม่เมา
แหละกูรู้มึงไม่เมา
กเป็น
เอ้ย
มันไปมันเองเลยอ่ะแค่นิดเดียว
ไอ้เต้คืออะไรเมื่อกี้
เหี้ยกูบอกกูไม่เมามึงบอกกู
ไหน ว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอ
โอ๊ยตาจะส่องน้ำเยี่ยแรงหนา
เออ
ไหนว่าจะไม่
มันกะจะถ่ายให้แบตหมดเลยใช่ไหมเบส
อะไรมันส่องไฟฉายไม่ใช่เหรอมันบอก
ส่องไฟฉาย
ใช่เหรอ
รู้ที่กูตบอย่างนี้ได้ปะ
โอ้โหไฟฉาย
โอ้ยไม่มีขนมเลยวะอยากกินขนมมากเลย
นี่ไงบีจังโก้ไง
อุ้ยจังโก้เหรอ